ว้าวพี่น้องค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนตกไฟดับค่ะประเทศลาว สมกับที่มันห่อนเอามาอะไรนะพี่น้องเอ้ย ฝนตกค่ะอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะนอนเว้นอย่างเดียว ตกแห้งเติบนะคะซุ่มเลยนะคะ ฝนตกห้ามดอกม่วงเดือนสามแล้วพี่น้องแล้วก็บุญเดือนสามอีกแล้วใกล้อีกแล้วเนี่ย แป๊บแป๊บเดียวนี่ลงหน้าอีกแล้ว ทั้งสัมผัสขี้ฝุ่นบ่ทันได้เต็มที่บ่เต็มทัดเต็มปอดเจ้าค่ะ ฝนจะมาอีกแล้ว โอ้ย เย็นเย็น ไฟกระดับเมื่อคืนเนี่ยเว้ย ยังบ่ทันมาอยู่ท่าปัดนี้ ฝนตกลงมาปล่อยปล่อย เดือนสามคอย ย้อยหำดอกม่วง คือทอดบ่าวเคยควง ไปอยู่เมืองหลวง ตั้งแต่ปลายปีก่อน เคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันเอ้า วันนี้วันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องว่าได้ไปตลาดแล้วค่ะฝนตก ฝนตกจังสิห้ามตะลงตลาดตะลี่เบิดละค่ะ แม่ค้าก็คือไม่ได้ค่อยขายของดอก เย็นสดชื่นแต่ไปหาแย่ไข่มดแดงคักเนาะ หมดจังบ่กัด
ผมใหม่
งามและเลยนะ
ทรงผมแอปเปิลเอ้ยสบายดีปะลุงงามๆปะลูกสบายดีพี่น้อง
ป้าแล้วก็ตัดใส่สั้นก็ได้
กูมีไฟลงไหลเลยเนาะ
โห
ตูนขอตัดผมให้ลูกจะเลยด้วยยายตูน
ว้าวเอาสุดจ้าหน่อยไหมเห็นอะไร
เอาสุดงามๆปะลูก มาป้าสิมาไถ่มานี่มาป้าสิมา
งองแงค่ะ เป็นหวัดไม่บายอีกแล้ว อามัดผมงามบัดนี้มัดผมงาม
งานมันเนาะเพียงเลยแหละสำนีก็ได้เลยแหละจุด จบค่ะ
แห้งกับพึ่งวึ่งอยู่โห
อ๋องามแล้วงามแล้ว
เบิ่งแน่นี่ข้างนี่นั่น
นี่เป็นอะไร
โอ้ยตัดสั้นโพด
เอ้ยเป็นน้องหินเนาะน้องหินน้องหิน
มันหนูหนูสีหนูดิ
มามาป่ามาถ่ายมาวันนี้มัดงามๆมานี่ โดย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 
มัดงามๆบัดนี้ลูกมัดงามๆ
มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ เออโดยโดยโดยเดี๋ยวนี้แม่ออกมา
ขี้โมกเกือกๆอยู่
เอามัดก่อน
ขี้โมกเกือกๆอยู่
มัดก่อน เจ้าสิปล่อยนี่นี่บ่ เอาไปดีปลาลุงงามๆก่อน
ฝนกระตกอากาศก็เปลี่ยนแปลงงอแงแล้วค่ะงอแงแล้วค่ะ
ไปดีปลาลุงงามๆก่อนเร็วๆ
ไปสิเมื่อบ่เมื่อน้องบัวน้ำข่อยบ่
เมื่อมาวะ
ฮะ
เอ้ยเรากินน้องมา
สิเมื่อน้องบัวน้ำข่อยบ่ อืมเอากินนมนอนนอน
มีกีตาร์ผู้อยู่คนอะไร
เอาไปเมื่อน้องบัวดีกว่า
เอาแล้วเลยตามฝนไปทันมา
เดี๋ยวฝนตกหำหัว
ฝนแห้งพี่น้องเอ้ย
ตลาดก็ไม่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ฝนตกค่ะ
พาไปตลาดเมื่อเช้ากับ
เปียกอับนับ
โอ้ย
เมื่อน้องบัวเอาคาตั้งกล่องก่อนเอานะแม่
ไม่ได้
เอาลงไปได้ ป้าตัดผมให้กระเดิด อ้าวถือเอาขนมนี่
คือขนาด
ไปไปแกะไปแกะ ไปไปแกะขนมไว้ไว้
โมเมนต์มีสัญญาณ มีสัญญาณ
อุ้ยแกะขนม กินข้าวกับอะไร อุ้ยแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แค่นั้นนะ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
เอาขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ร้าน
ได้อะไร แกงไข่มดแดง
โอ้ยร้านก็จะแก้ว่าเป็นขนมอะ
โอ้ยแกงหน่อไม้แซ่บๆมัน
ร้านน่าจะแก้ว่าเป็นขนมแน่
เอาแกะให้เอ้ยรามแกะ
ในเพื่อนนะร้านระวังคือน้อง
ระวังเด้อระวังถึงน้องเด้อ
ลายสิแว่หมด
มือไม่
งัวกะเตะอู้
อีหยัง
อันงัวเต็มอยู่ในหม่องเฮือนยายเจ้ยนั่น
น้องเล็กว่า
ขี่รถกะไปเตะรถต่ำรถ
โล่งแตก
บ่ได้ล่มแล้วบ่มันเตะถือกันน่ะ ควงควงอันงัวก็ได้
งัวจานเจอบ่
งัวใจยายเจ้ยน่ะเด้ได้หม่องโรงเรียนโนนอุดม
เก็บห้าขั้วป่าแกหา
ไฟเขาก็มาไฟดับพี่น้องเว้ยไม่ได้ไปตลาดนะคะวันนี้
ไปมาแล้ว แม่ร้านมันหลุดมาเป็นขนม
แม่นบ่
<laughs> โอ้ยฉันมาใจจดใจจ่อแท้นางจินตะเล
ร้านน่ะมันรุ่นมันเป็นขนมในกล่องนะ
ยาวข้างนี้ยาวข้างนั้น
ตัดบ๊อบให้มันเลยรถนะขนาดนี้แหละตาจับขึ้นอีก
คือเลยเนาะ
ตัดหน้ามาเลย
เอาวางมูน่ะ
เห็นหน้ามาให้มันใหญ่จังจงซ้ำพอดำพอ
เฮ็ดนั่น
ตัดช่วงนี้คือกวน
เอามาตัดให้ได้ไหมวันที่ตัดให้ร้านได้ไหม
<laughs> อย่าปะนี่แหละตัด
ตรงผมหนามา
แทนแทนแทน
ว้ายขนมอะไรช็อกโกแลต
ว้าวจ้ะ
ว้าว
ให้น้องให้น้อง
ให้ระบายแน่ให้บาย
ว้
ให้บาย
แน่
าว
ให้น้อง
อุ้ย
ไอ้เบิ้งแน่ให้จับแน่นี่เอา
แม่นว่าขนมนะ ฮะ
ได้อีกแล้วกิน
กินได้ว่าขนมนะ
มีสองอัน
สองอันของเบาเอื้อหนึ่ง
ว้าว
ทางมาเพื่อเบาเอื้อหนึ่งอ่านขาตั้งกล้องมันหัก
อันนี้บ่
เอออันนี้บอย
ร้อยปลายบ่
อืมให้ร้านสั่งมาให้แต่กุ้งเตบฝากมาพี่น้องเอ้ย มาหากินข้าวสักกันมา
เพิ่มเจ้าไหม
เอามาคอยสิแกะ สิให้ไอ้ปลาลุงโอ้ย
โอ้ยเงียบไว้ไปตั้ง
บีฮุบบีฮุบ
เงียบไว้
ไป
เออดีปลาลุงเลยลูก
ไป บายบายตัวจากก่อนเราสิเมื่อเลย
บายทุจ่ายงามๆกันลูก
เออบายบาย
สวัสดีป้าลุ ง
เมื่อเด้อ
โอ้ยจงผมน่ะบ่ได้เปลี่ยน
ถือเอาร้อยถือเอากล้องกันแล้ว
มันบ่เพียงเนาะ
กินข้าวกัน
กระเดิกกระเด็กอยู่
มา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 ปั้นเศร้าซะก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ยวันนี้น้องทิพย์ไปเอาหน่อไม้มา แต่บ้านใหม่ แกงกินเที่ยงแซ่บๆ บรรยากาศฝนตกแบบนี้ไปหาหยังพี่น้องเอ้ยไปคล้องกระป๋อมบ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยแกงไข่มดแดง เดี๋ยวนี้ซื้อไข่มดแดงมานั่งไปตลาดแต่ว่า ไม่ได้ไปนะคะฝนตก แน่เข้มแบบ จะโตกซ้ำ ใส่ไปเลยนะซื้อมาหนึ่ง
เออ
เป็นท่าน เนี่ยมันหลายมันถึงแซ่บ
ฮะ
เสิร์ฟ
ทางมือ
เราได้บ่ ก็ถึงขนาด จากหน่อยกับพ้นตัวนี้กับแม่งขี่จักรจันทร์ห้องแล้วมั้ง ไข่มดแดงกับซ้ำที่ไข่ เมื่อท้ายตั้งกล้อง งัวกับเตะรถ มันบอกเลขไปแล้ว เป็นแบบนั้น แกงก้อนใหม่ก็แซ่บมันหลายอยู่คือ แกงต้นใหม่ก็แซ่บแซ่บแล้ว เว้ย เฮ้ย นะ แกงไม่แกงเที่ยง จากกอยายสีนะคะ ที่ขึ้นไปหาเอายังปงหลายอยู่
อืมมันหักน้อย
ยังไม่นอนบ่ บ่มีนอนบ่
นอกกันดิ
ซ้ำนี้ ยายสีก็ไม่ลงมากินด้วย วันนี้วันอาทิตย์จ้า บรรยากาศนี้ไปเฮ็ดหยังดีเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดอะไรดีเนาะ ส่วนตุยๆไปหาอีหยังคะ บรรยากาศน่านอน นอนเว้นสิคะ ก็ไม่ต้องไปไหนก็นอน ตกมาแล้วก็ครึ้มเป็นเป็นหมอกคนนัวอยู่ หมอกสุยังเอ็มศูนย์จุด เนี่ยก็ หมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า หน่อไม้สดสดหน่อไม้สดสด
คือมันสิตกอีก
เด้อมันกระตกมาอีกมันเหมือดอยู่ซื่อ มันครึ้ม สักมือสองมือ ก็แห้งเติบไปแล้วพี่น้องเอ้ย จนน้ำไหล จนน้ำไหลทาง ลมพร้อมมาขึ้น ไฟดับอีกก็มาว่าหั่น ฝนตกในหน่อย หน่อยเดียวกับไฟดับจักสิว่าแนวใดผู้เมื่อขึ้นมาเหือแตกค่ะฮอด หมาเหี่ยวใส่เสาไฟก็ดับก็เงิดอยู่ จ่ออยู่จากดับนะไฟนะก็ได้ เหลือเกิน พุ่นละมื้อนี้ค่ะออกจากบ้านกับช่วง บ่ายๆพุ่นละพี่น้องเอ้ย เช้านี้ เที่ยงนี้ กินแกงหน่อไม้อยู่เฮือนก็แล้วกันนะคะโอ้ยแต่ว่ามันขึ้นเที่ยวบ่ละฝนพิษ มีแต่หนวดมันอันนี้ ขนาดนี้พอดี เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะพี่น้องจ้าสำหรับเช้านี้ก็ จะอยู่เฮียนอยู่ซาน ถ้าฝนตกเองก็นอนบ่ได้ไปไสนะคะติดตามคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้า